สวัสดีครับ ดี เจ เอ็น วาย เองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นพูดถึงเรื่องการวาดมือนะครับ ส่วนประกอบหลักๆนะครับก็คือจะเป็นฝ่ามือนะครับโดยมีรูปลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็ตัดมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับเป็นข้อแรกของนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็นิ้วโป้งที่ยาวขึ้นไปสองข้อนะครับโดยที่ความยาวของมันเนี่ยจะอยู่ตรงที่ ข้อแรกของกำปั้นครับ จากนั้นเราจะแบ่งครึ่งมือกันนะครับโดยที่เราจะวาดมาอีกฝั่งหนึ่งของตรงกลางนะครับเป็นนิ้วกลางครับ แล้วก็จะวาดต่อมาเป็นนิ้วชี้นะครับนิ้วชี้ก็คือจะ สั้นกว่านิ้วกลาง แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนิ้วนางนะครับก็คือจะสั้นกว่านิ้วกลางเช่นกันครับ แล้วก็นิ้วที่สั้นที่สุดนะครับก็คือนิ้วก้อยครับ โดยที่แต่ละนิ้วนะครับจะมีการแบ่งข้อเป็นสามข้อเท่าๆกันนะครับ โอเคครับเรามาดูที่วาดมือมุมนี้บ้างนะครับ เราจะมาวาดนิ้วชี้กันนิ้วชี้ก็คือจะวาดตั้งตรงขึ้นไปแบบนี้เลย จากนั้นก็จะเป็น นิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งจะมีการงอมาข้างหน้า ส่วนนิ้วที่เหลือนะครับถ้าเกิดว่าจะให้มันดูเราไม่แข็งมากเราลองเอามือของตัวเองดูก็ได้ครับว่าเวลาที่เรากางนิ้วขึ้นมาอย่างเงี้ย นิ้วของเรามันจะไม่ได้ขนานกันเป็นเส้นตรงทุกนิ้วใช่ไหมครับมันจะมีการแบบเอียงมานิ้วละนิดนิ้วละหน่อยบ้าง นี่ครับมันจะเอียงมาอย่างนี้เหมือนกับการที่เรากรีดพัดออกมา ส่วนนิ้วโป้งนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นเอียง อยู่ประมาณสี่สิบห้าองศาถ้าเทียบกับนิ้วชี้นะครับ โอเคเรามาดูมุมนี้บ้างดีกว่าครับ สำหรับมุมที่ชูนิ้วทั้งหมดมาด้านหน้านะครับนิ้วโป้งจะถูก เอียงลงไปข้างล่างประมาณนี้ครับ สำหรับตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นข้อนิ้วทั้งสี่นะครับ เอาละครับ เราจะมาพูดถึงการวาดนิ้วแต่ละนิ้วกันนะครับ นิ้วจะมีข้อนิ้วทั้งหมดสามข้อนะครับ ที่เห็นผมวาดสองเนี่ย เพราะว่าอีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือข้อที่ต่อกับมือนั่นเองครับ ลักษณะการพับนะครับ มันจะมีการพับประมาณนี้ครับ ลักษณะการพับข้อนิ้วบนมือก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ข้อแต่ละข้อเนี่ยจะสามารถพับได้ถึง เก้าสิบ องศานะครับ สำหรับเวลาที่เราวาดมือเวลากำหมัดนะครับ เราก็จะไม่วาดมือที่แบบ นิ้วขนานกันขนาดเป๊ะๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีบางนิ้วที่แบบ เอียงแล้วเข้ามาเล็กน้อยบ้างครับ สำหรับนิ้วที่ถูกพับออกมาข้างนอกสุดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราจะใช้เส้นที่มีลักษณะเหมือนตัว Y ในการใช้วาดตอนที่มันพับครับ จากนั้นเราก็วาดนิ้วโป้งทับออกมาเลยครับ ลักษณะของนิ้วโป้งที่ทับอยู่นะครับ จะเป็น ด้านเล็บจะขึ้นไปข้างบนครับ เรามาดูภาพจากด้านหลังมือกันบ้างครับ เวลาที่เรากำหมัดเนี่ย จะสังเกตว่ามือเราเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆเลยครับ มันจะมีลักษณะโค้งขึ้น แล้วก็จะมีข้อนิ้วที่ปูดขึ้นมาครับ ไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นข้อแรกที่พูดไว้ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการวาดข้อนิ้วนะครับ เพราะว่าความซับซ้อนของมือเนี่ยในการที่เราจะวาดในมุมต่างๆเนี่ยเริ่มแรกเราอาจจะต้องหามือหรือว่า อาจจะเป็นมือของเราเองนี่แหละครับที่จะเอามาใช้ในการ เป็นต้นแบบในการวาด และเมื่อเราลอกแบบไปสักพักหนึ่งแล้วเราจะทำความเข้าใจกับการวาดของมันครับ และเมื่อถึงวันหนึ่งเราสามารถวาดโดยที่ไม่จำเป็นต้องดูแบบอีกต่อไปได้เช่นกันฮะ อย่างเช่นการวาดมือที่ ชี้นิ้วในมุมนี้นะครับ อ่ะ จะไม่ค่อยเห็นคนวาดกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราก็สามารถวาดได้โดยที่เราเข้าใจข้อต่อ แล้วก็นำพวกข้อต่อพวกนี้นำมาประยุกต์ใช้ในการวาดมือครับ หรือจะเป็นมุมนิ้วที่ยากๆอย่างเช่น ภาพนี้ครับ ผมจะใช้นิ้วชี้เนี่ยเป็นตัวกำหนดข้ออื่นๆที่จะค่อยๆพับไปแบบดีดพัดครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับ ก็ลองไปหัดวาดกันดูครับ วาดบ่อยๆ วาดจนชินครับ แล้วก็ทำความเข้าใจในโครงสร้างของมือครับ แล้วเราก็จะสามารถวาดได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องดูแบบเหมือนกับที่ผมวาดอยู่นี่ครับ อ้อ แล้วก็อย่าลืมจุดเล็กๆน้อยๆของโครงสร้างมือตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็คือพังผืดครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าทุกนิ้วที่เรามีเนี่ย มันจะมีพังผืดที่ระหว่างนิ้วทุกนิ้วเลยครับ โดยเฉพาะที่เห็นชัดที่สุดก็คือพังผืดตรงนิ้วโป้งครับ แล้วก็โครงสร้างของมืออีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับ ก็คือการพับครึ่งของมือนั่นเองครับ นอกจากที่จะพับไปข้างหน้าได้แล้วเนี่ย มือของเรายังพับไปข้างๆได้เช่นกันครับ แต่ว่ามันจะพับได้ไม่เยอะ เวลาที่เราพับเนี่ย มือเราจะมีลักษณะเหมือนเป็นหลังคาครับ ไอตัวพับเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร แน่นอนครับสำหรับการวาดก็คือมันเป็นการวาดที่ทำให้ดูแล้วไม่แข็งนั่นเองครับ มันอาจจะไม่ได้มีท่าที่จะต้องพับมืออย่างนี้ทุกๆท่านะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางท่าที่แบบพอพับมือแล้วมันดูเท่ขึ้น ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่เราน่าจะลองหัดไว้ก็ไม่เสียหายเหมือนกัน และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับ อาอยากให้ไปลองหัดวาดมือกันหลายๆแบบหลายๆมุมกันดูครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ